สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันพฤหัส สิบสอง มิถุนายน สองพันยี่สิบห้า นะครับ วันนี้เป็นพฤหัสในสัปดาห์ที่สิบ เทศกาลธรรมดานะครับ วันนี้เป็นเรื่องราวบทอ่านจากบทเทศ กล่าวถึงหนังสือโยชัวโดยออริเจนพระสงฆ์ เรื่องของการยึดเมืองเยริโกนะครับ มีเขียนไว้บอกอย่างนี้บอกว่า เมืองเยริโกนั้นถูกทำลายจึงหมายถึงโลกนี้กำลังจะถล่มทลาย เพราะวาระสิ้นสุดของกาลเวลาได้ถูกทำนายไว้นานแล้วในพระคัมภีร์ แต่ว่าวาระสิ้นสุดของกาลเวลานี้จะเป็นไปอย่างไรด้วยวิธีใดพระคัมภีร์ตอบว่า เมื่อได้ยินเสียงแตรแตรอะไรท่านเปาโลแก้ปัญหาลึกลับนี้เมื่อท่านกล่าวว่าเสียงแตรจะดังขึ้นและผู้ใดที่ ได้ตายไปในพระคริสต์เจ้าจะกลับคืนชีพและไม่ตายอีกเมื่อเสียงของอัครเทวดาและเสียงแตรสัญญาณดังขึ้นพระเป็นเจ้าก็จะเสด็จลงมาจากสวรรค์เมื่อนั้นแหละพระเยซูเจ้าจะเสด็จพิชิตเมืองเยริโกด้วยเสียงแตรและจะทำให้เมืองเสียเหลือไว้แต่หญิงโสเภณีและทุกคนในครัวเรือนของนางเท่านั้นท่านเปาโลได้กล่าวอีกว่าพระเยซูเจ้าของเราจะเสด็จมาและจะเสด็จมาพร้อมกับเสียงแตรพระองค์จะทรงไว้ซึ่งสตรีคนหนึ่งซึ่งได้ต้อนรับคนที่พระองค์ทรงไปสอดแนม แผ่นดิน ผู้ได้รับ ธร <coughs> รมทูตของพระองค์ด้วยความเชื่อและความนอบน้อม และได้ซ่อนเขาไว้ในบ้านของตนพระองค์จะให้หญิงโสเภณีคนหนึ่งเข้าร่วมในตระกูลอิสราเอลด้วยแต่เราก็อย่าได้รื้อฟื้น เรื่องราวบาปกรรมของเธอในอดีตมาปรักปรำเธอครั้งหนึ่งเธอได้เป็นหญิงโสเภณีแต่บัดนี้เธอได้เข้าร่วมในพระคริสต์เจ้าพรหมจารี บริสุทธิ์กับเจ้าสาว กับเจ้าบ่าวบริสุทธิ์ของ พระองค์ผู้เดียว จงฟังคำที่ท่านอัครสาวกกล่าวถึงเธอว่าข้าพเจ้าได้มั่นหมายเธอไว้กับพระคริสต์เจ้าถวายเธอด้วยเป็นเจ้าสาวบริสุทธิ์แก่เจ้าบ่าวองค์เดียวของเธอ ท่านยังพูดถึงเธออีกเมื่อท่านกล่าวว่าครั้งหนึ่งเราเองเคยเป็นคนเบาปัญญาดื้อดึงหลงไปในทางผิดตกเป็นทาสของกิเลสตัณหาและความสนุกเพลิดเพลินทุกรูปแบบท่านอยากจะทราบมากกว่านี้ไหมว่าหญิงโสเภณีเลิกเป็นหญิงโสเภณีได้อย่างไรจงฟังท่านเปาโลกล่าวว่าบางคนในพวกท่านเคยเป็นเช่นนี้แต่ท่านได้รับการชำระให้ศักดิ์สิทธิ์ไปในนามของพระเยซูคริสต์เจ้า และในพระจิตเจ้า เพื่อประกันความปลอดภัยให้เธอ เมื่อเมืองเยริโกถูกทำลายพวกสอดแนมได้มอบเชือกสีแดงแก่เธอซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความรอด เหตุว่าอาศัยพระโลหิตแห่งพระคริสต์เจ้าศาสนจักรจึงได้รอดในพระเยซูคริสต์เจ้าผู้ทรงเป็นสิริรุ่งโรจน์และอานุภาพตลอดนิรันดรครับพี่น้องวันนี้บทเทศนะครับจากหนังสือโยชัวก็พูดถึงพูดถึงชีวิตชีวิตของการที่จะต้องได้รับพระสิริรุ่งโรจน์ได้รับการอภัยนั่นเองแล้วก็ผู้ตายจะกลับเป็นขึ้นมาอะไรต่างๆเหล่านี้ ในสมัยก่อนเนี่ยที่ที่วัดสมัยโบราณเนี่ยนะเราจะเห็นพ่อก็ไม่ไม่ได้คิดอะไรมากแต่ว่าเปิดพออ่านพระวาจาอ่านสิ่งที่อธิบายวันนี้ก็พอจะเข้าใจ จะมีรูปปั้นนะที่ใกล้ๆข้างๆพระแท่นเนี่ยวัด โบราณหน่อยวัดที่พ่ออยู่ที่เกิดมาเนี่ยก็ มีรูปเทวดาสองข้างและเทวดานั้นถืออะไรถือแตร ถือแตรและแตรเป่าเป่าคล้ายๆกับแตรปลุกให้ คนตายนั้นกลับเป็นขึ้นมาแต่ว่าคนตายหมายถึงคนที่ตายในพระเยซูเจ้าคนที่มีความเชื่อมั่นในพระเยซูเจ้าแล้ววันนั้นเขาจะกลับเป็นขึ้นมาและเขาจะไม่ตายอีก จึงเข้าใจว่าเออ ก็เป็นสัญลักษณ์เป็นเครื่องหมายเขาคงจะเอามาจาก บทอ่านตรงนี้แล้วก็ ความคิดนั้นก็ปั้นเป็นรูปเทวดาถือแตรที่จะเป่าปลุกบรรดาผู้ที่ตายไปนั้นให้กลับเป็นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนี่คือ สิ่งที่ เป็นไปนะครับตามความคิดก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็คงจะพูดถึงวันพิพากษาไหมวันสิ้นพิภพไหมวันกลับเป็นขึ้นมาวันสุดท้ายหรือเปล่าอะไรต่างๆเหล่านี้ก็เป็นสิ่งที่ได้พูดไว้นะครับใน ตั้งแต่สมัยโบราณโบราณหนังสือโยชัวนะครับออริเจนพระสงฆ์ก็มาพูดไว้มาบอกไว้อีกนะครับแล้วก็ การกลับใจนั้นการเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์เจ้านั้นไม่ได้หมายความว่า ยังไม่เคยแต่งงานหรืออะไรในนี้ก็บอกคนบาปคือเราทุกคนจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายก็ตามเป็นคนบาปเนี่ยเมื่อกลับใจ เมื่อได้การรับการชำระล้างจากพระเยซูเจ้าการไถ่บาปของพระองค์เขาจะเป็นผู้บริสุทธิ์และเป็นเสมือนเจ้าสาวของพระคริสต์เจ้าอีกครั้งหนึ่งนี่คือ สิ่งที่เราได้รับคำสอนในวันนี้และความเชื่อของเราก็เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นพี่น้อง ในชีวิตแต่ละวันของเราซึ่งเป็นคริสตชนเนี่ยจึงเรียกร้องให้เราได้กลับใจ กลับใจคือเปลี่ยนท่าทีชีวิตอย่างจริงจังมันไม่ใช่ เปลี่ยนแค่ความรู้สึกประเดี๋ยวประดาวแต่ว่ามีข้อตั้งใจที่มั่นคงที่จะเจริญชีวิตตาม สิ่งที่พระองค์บอกตามสิ่งที่พระองค์ทรงชี้แนะนั่นคือรักพระบิดาเจ้ารักเพื่อนพี่น้องทำความดีต่างๆทำตามจิตอารมณ์ที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงสอน ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเทอญ